สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆช่องทีเด็ดล้มโต๊ะอัคคีขยี้บอลเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับพบกันอีกทีวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็นะครับมีแนวทางนะฟุตบอลอิตาลีนะครับ สองสาม สนามมาคัดสรรให้พี่ๆอีกเหมือนเดิมนะครับ แนวทางเรานะครับแม่นยำแล้วก็ชัดเจนนะครับ ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แนวทางของเราเชื่อมั่นได้เลยทำกำไรให้พี่ๆทุกคนแน่นอน สาม คู่ สาม สนามวันนี้นะครับก็คู่แรกนะครับเอ็มโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวนะครับคู่นี้เนี่ยผมชอบเจนัวมากกว่านะครับมองดูแล้วเสมอนะครับเจนัวเนี่ยไม่แพ้เอ็มโปลีแน่นอนนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะเสมอกันเป็นประจำนะครับสี่นัดที่ผ่านมาลงสนามที่เคยเจอกันเนี่ยเสมอทั้งหมดเลยนะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะมีเจนัวเนี่ยชนะมาได้บ้างนะครับแต่ก็นานมาแล้วนะครับหลักๆผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกันเป็นประจำห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเอ็มโปลีนะครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ ห้านัดของพวกเขานะครับแพ้สามนะครับ แพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งสำหรับฟอร์มของเอ็มโปลีเจ้าบ้านก็เรียกว่ายังทรงๆอยู่ไม่ค่อยดีแล้วก็สองนัดล่าสุดก็แพ้ทั้งสองนัดเลยนะครับแพ้ให้กับโตริโน่แล้วก็แพ้ให้กับอตาลันตานะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับเจนัวนะครับ ห้านัดของพวกเขานะครับห้านัดของเจนัวเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเสมอสามชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็แพ้กับนาโปลี สองหนึ่ง แต่ก็ยังมีทำประตูได้นะครับก็มองดูแล้ววันนี้เนี่ยนะครับไม่แพ้แน่นอนสำหรับเจนัวคู่นี้นะครับใส่เจนัวไปได้เลยท่านลองไปได้เลยปอปานะครับจัดไปนะคู่แรกคู่ที่สองนะครับก็ เป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับปาม่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนซ่าไล่เรียงตามลำดับกันมาเลยสามทุ่มลงสนามพร้อมกันนะครับคู่นี้ปาม่าอันดับที่สิบเจ็ดนะครับเจอกับมอนซ่าอันดับที่ยี่สิบคู่นี้เนี่ยผมชอบมอนซ่ามากกว่าชอบทีมเยือนรอบสามทุ่มเนี่ยทั้งสองสนามเลยนะครับที่เคยเจอกันมาสองครั้งเนี่ยก็เสมอกันทั้งสองครั้งเลย ศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่ง นะฟอร์มโดยรวมของปาม่าห้านัดนะครับแพ้สี่ชนะหนึ่งนะครับปาม่าแพ้สี่ชนะหนึ่งเสียประตูเยอะนะครับแล้วก็เสียเกิน สองสาม ลูกแทบจะทุกนัดเลยสำหรับปาม่านะครับก็มองดูแล้ววันนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีดีถึงชนะได้นะครับสำหรับปาม่านะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับมอนซ่านะครับห้านัดของพวกเขาเนี่ยแพ้สี่เสมอหนึ่งก็เรียกได้ว่าผีเน่ากับลงผุเจอกันนะครับวันนี้แต่มองดูแล้วเนี่ยผมชอบมอนซ่ามากกว่าเนื่องจาก เวลาเขาแพ้เนี่ยเขาทำประตูได้แทบจะทุกนัดเลยนะครับสำหรับมอนซ่าในสามนัดล่าสุดเนี่ยแพ้อูดิ สองหนึ่ง แพ้นะครับเอลเช่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับยูเวนตุส สองหนึ่ง ก็มีนะครับทำประตูได้ทั้งสองนัดเลยนะสำหรับฟอร์มของมอนซ่าผมชอบมากกว่าวันนี้มองดูแล้วนะครับเขาก็ต้องทำแต้มนะครับเพื่อที่จะขยับโซนนะครับตกชั้นนะครับแล้วก็ทำแต้มหนีขยับอันดับขึ้นมานะตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบนะสำหรับมอนซ่าก็เหนื่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นตกชั้นแน่สำหรับมอนซ่าวันนี้ถ้าไม่ชนะเหนื่อยแน่นอนนะครับมองดูแล้ววันนี้ใส่มอนซ่าแน่นอนครับใส่มอนซ่าไปได้เลยท่านลองไปได้เลยปอปาเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้แน่นอนสำหรับผู้มาเยือนทั้งสองสนามในรอบสามทุ่มนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับอินเตอร์มิลานไปเยือนไกอารี่นะครับต่อหนึ่งลูกถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับใส่ไปได้เลยทั้งสองราคาเลยคู่นี้อินเตอร์เจอไกอารี่นะครับอินเตอร์ไม่เคยแพ้ไกอารี่แล้วก็ชนะเป็นประจำนะครับที่เคยเจอกันมานะครับชนะเป็นประจำที่เคยเจอกันมานะครับมีไกอารี่เนี่ยฟลุกชนะครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ก็นานมาแล้วนะครับล่าสุดหลังๆเนี่ย อินเตอร์จะชนะไกอารี่เป็นประจำนะครับฟอร์มโดยรวมของไกอารี่นะครับฟอร์มโดยรวมของไกอารี่เจ้าบ้านนะครับเสมอนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเสมอมาสองนัดนะครับห้านัดของพวกเขาเนี่ยนะครับชนะหนึ่งนะครับแพ้สี่นัดล่าสุดที่ลงสนามเลยนะครับสำหรับไกอารี่เจ้าบ้านนะครับก็มองดูแล้วเหนื่อยนะครับเกมรับยังมีปัญหาอยู่ส่วนผู้มาเยือนนะครับอินเตอร์มิลานฟอร์มฤดูกาลนี้ก็ยังดุเดือดนะครับก็ชนะเป็นประจำเลยสำหรับอินเตอร์มิลานห้านัดของพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเกมที่แพ้เนี่ยแพ้ใน ยู ซี แอล ให้กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ศูนย์หนึ่ง ที่เหลือเนี่ยชนะทั้งหมดทำประตูได้เกินสองลูกเป็นประจำนะสำหรับอินเตอร์มิลานวันนี้ราคาเปิดออกมาเนี่ยมีเม็ดสองแน่นอนนะครับก็นะครับฝากเชียร์ด้วยสำหรับอินเตอร์มิลานสามคู่เน้นๆวันนี้นะครับฝากไว้สำหรับเจนัวมอนซ่าแล้วก็อินเตอร์มิลานทีมเยือนทั้งหมดเลยวันนี้นะครับสำหรับฟุตบอล อิตาลีเซเรียเอนะครับก็ฝากไว้นะครับส่วนใครเนี่ยจะรับแนวทางสเต็ปแม่นๆนะครับสเต็ปสี่สเต็ปห้าเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปรับกันได้เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับเจอกันทุกวันแน่นอนแนวทางเราชัดเจนนะครับทำกำไรแล้วก็อยู่ในเส้นทางอยู่บวกทุกวันแน่นอนนะครับ ฝากไว้สำหรับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆฝากไว้สำหรับสามคู่สามสนามท่านเต็งไปได้เลยแยกทางเดินนะครับ ไปเจอกันในกลุ่มได้ต่อเนื่องนะมีฟุตบอลนะครับโปรตุเกสแล้วก็สกอตแลนด์นะครับแนวทางเราชัดเจนเข้าไปเอาในกลุ่มได้เพิ่มเติมได้เลยวันนี้นะครับไปแล้วนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาลงสนามแล้วก็ฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยพรุ่งนี้เนี่ยเน้นย้ำอีกเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่ได้นะครับสวัสดีครับ